อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะ พี่ก็จะไปตีแพ็คพิเศษที่มันเข้ามานะครับ เดี๋ยวเป็นแพ็คอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าเนาะโอเค ของรางวัลที่พี่ดูคร่าวๆมันก็ใช้ได้เลยนะอ่าเจ้าแพ็คนี้นะครับแพ็ค Fright นะ Event Size Doesn't Matter นะครับขนาดไม่สำคัญนะครับตีห้ารอบโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่ารายละเอียดเป็นไง เห็นไหมของดีใช้ได้เลยนะเนี่ยตัวที่จะแจกในแพ็คนะครับสุ่มได้ดีเลยอ่ะ Legend ระดับสอง Legend ระดับสาม หนึ่งก็มี แล้วก็มีตัวม่วงวิบวับด้วยนะของรางวัลอย่างอื่นไม่ดีแค่เหรียญกับแค่อาหารนะครับส่วนตัวการ์ดที่จะแจกเนี่ยถือว่าดีเลยโอเคเดี๋ยวเราก็ไปตีแพ็คนี้นะครับใช้นกสามตัวเลเวลสิบเนาะโอเคเฮ้ยคู่ต่อสู้ก็ไม่เก่งนะเนี่ยเดี๋ยวเราจัดเลยปึ๊บแล้วก็เจ้านกเซโคดอนตัวไหนดีนี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอ่อนี่น่าจะได้อยู่นะมารอบแรกโอเคขนาดไม่สำคัญใช่ไหมเราแพ้ทางนะครับแต่เราจัดตัวเก่งลงมาเราก็ชาร์จก่อนของคู่ต่อสู้ไม่เก่งนะกินพืชแต่เพียงแค่ชนะเขาชนะทางเราเขาตีมาเลยนะครับสองโอเคเข้าเรานิดเดียวเองตอนนี้เรามีสามแล้วก็จัดเลยไปสองแต้มไปนอนซะโหง่ายเลยแพ็คนี้ตัวที่สองนะครับมีสองแต้มอยู่แล้วก็ตีมาสองเลยไม่กักอะไรด้วยโอเคเดี๋ยวเราก็จัดการได้เลยนะเนี่ยเออก็สองแต้มแล้วก็ชาร์จไปสองแต้มไปนอนโอเคเฮ้ยชิวอะตอนแรกนึกว่าเข้ามาดูนึกว่าจะยากเนาะมีสามตีมาสามเลยนะครับไม่กักด้วยโอ้ตัวเดียวเก็บได้สามตัวเลยขนาดเราแพ้ทางเนี่ยเราก็จัดเลยครับไปเต็มที่หกแต้มไปนอนโอเครอบแรกก็ชนะไปนะครับไปรอบสองน่าจะต้องใช้นกอีกแหละ รับ ดี เอ็น เอ ม่วงห้าสิบนะครับ รอบที่สอง เฮ้ย ใช้ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำเลเวลยี่สิบสามตัวชนะทางตัวกินเนื้อเขาด้วย เฮ้ย อย่างนี้ก็ง่ายอะดิ เออมีตัวรีใช่ไหมเนี่ย ใช่นะ ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำสามตัว โอเค เฮ้ยชิวอะ ชนะทางด้วย เออแพ็คนี้แปลกๆนะ แล้วมันบอกให้ใช้เลเวลยี่สิบแต่ก็มีตัวเลเวลสิบมาให้ด้วยนะ ปึ๊บ แล้วก็นี่แหละนะครับ พี่คิดว่าเลเวลไม่ได้สำคัญนะ เพียงแค่จัดตัวตามที่มันบอกแหละ ก็คือตัวครึ่งบกครึ่งน้ำตามที่มันบอกอะแต่เลเวลพี่ว่ามันจัดลงได้นะ เดี๋ยวเราก็โจมตีเลยไปหนึ่งแต้ม ไปนอน โอ้โห ชิวจัดเลยแพ็คนี้ แถมแจกตัวดีด้วย มาตัวที่สอง จะทำอะไรก็ทำ เดี๋ยวเราจะตีเลย สองแต้ม ไม่ทำ เราก็ตีเลย เข้าหนึ่งแต้มนี้ก็เรียบร้อย ไปนอน โอ้โห ชิลมาก ชอบมากเลยอย่างนี้แพ็คนี้ ตัวที่สามแล้วนะ แป๊บๆ มีสามแต้ม มา ไม่ตีเนี่ยโดนตีเลยนะ ตีเรามาสองนะครับ โอเค อย่างนี้ยิ่งง่าย เราก็ใส่เลยครับ สามแต้ม โห ตัวเดียวจัดการได้หมดเลย ไป นอน ชนะไปอย่างง่ายดายเลยนะ แพ็คนี้ โอ้โห ขนาดไม่สำคัญ แพ็ค Fright เนาะ เออ ดี เอ็น เอ ม่วงอีกห้าสิบนะครับ ไปดูรอบที่สาม ใช้ตัวกินพืชเลเวลสามสิบ โอเค เออแต่มันก็มีตัวเลเวลยี่สิบ ที่มันให้ใช้ได้ด้วยนะ พี่คิดว่าเลเวลเนี่ยสามารถจัดลงได้นะครับ มันไม่ได้ตามเงื่อนไขเขาเนาะ แต่เพียงแค่จัดตัวเผ่าพันธุ์ให้ตามเขานั่นแหละ โอเค ครั้งนี้อาจจะตึงนิดนึง เพราะว่าของเขาเป็นกินเนื้อของเรากินพืชนะ เอานี่ไปแท้งก่อน แล้วก็เจ้าโนอาโมมาต้านี่ โอเค โอเคมา อย่างนี้แหละ แพ้ทางเขา เราเอาลงมาชาร์จแต้ม โอเค ตอนนี้เขามีสองแต้ม ตีไหม ไม่ตี เราก็ขอชาร์จต่อเนื่องเลย เขาป้องกันหนึ่ง เอาไปชาร์จหนึ่ง กลายเป็นสามแต้มแล้ว ไม่ตีอีกนะ เราก็ขอชาร์จสี่ โจมตีสอง ไป ไม่เข้า เพราะเขาป้องกันสอง ตอนนี้เขามีสี่แต้ม มาตีมาเลยมา โอ้โหแล้วตีมาหนึ่งด้วย ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวเราก็ขอชาร์จสี่โจมตีสี่ไป เข้าสามแต้ม โอเคเกือบนอนเลยนะน่ะ ตอนนี้เขามีหก ตีเราเท่าไหร่ เปลี่ยนตัวซะงั้นน่ะ เอาทีเล็กเจนสองมาแล้วตีเราสาม โอเค เรายังไม่นอนนะ เขาเหลือสองเราก็ขอโจมตีเลยแล้วกัน เผื่อสองแต้ม ชาร์จไป โอเคไม่ป้องกันเลยงี้ไปนอน นะทีเล็กเจนสอง โอเคตัวที่สองกลับมาลงสนามอีกรอบหนึ่ง มีหก มาตีมาเลยมา มันโจมตีเราสี่นะครับเหลือสอง ไม่เป็นไร อาโมมาต้าของเราลงสนามมา ก็จัดเลยครับ สามแต้มแล้วก็ชาร์จไป เข้าสองแต้มไปนอน ตัวสุดท้าย มีห้าตีไหมห้าแต้ม ตีเราแค่สามนะ โอเคยังไม่นอน เดี๋ยวเราก็ใส่เลยเขาเหลือสองนะ ไปเลยครับเจ็ดแต้มทำให้ตาย นี่นี่แล้วก็ไป หางสะบัดปรับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะ รอบนี้ ตึงหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินควร ดินเอม่วงห้าสิบนะครับ ไปต่อกันรอบที่สี่ รอบที่สี่ เราใช้ตัวกินเนื้อ แต่คู่ต่อสู้เป็นกินพืชอย่างนี้ก็ยิ่งง่ายเลย แต่พลังงานจะสูงขึ้นนิดนึง เราก็ใช้ อะไรดีอะ ใช้ตัวแถวไหนแถวนี้เดี๋ยวเอาไปลงลีกแล้วกันเนาะ ใช้ตัวแถวนี้แล้วกันสไปโนเจนสองเลย แล้วก็ ราจา ชนะอยู่ อืม เอาตัวไหนดี เอา นี่แล้วกันนะครับเจ้าโตโร่ โอเคมา ไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวเราก็ขอชาร์จนิดนึงก่อน ตอนนี้เขามีสองแต้ม ตีไหมแพ้ทางนี้ตีเรามาหนึ่งนะครับ เหลือหนึ่ง เอางี้เราก็จัดการเลย ผลต่างสองแต้มเขาไปนอน ไป ไม่ป้องกันด้วยไปนอนซะ โอเค ตัวที่สองเจ้าเล็บยาว มีสามแต้ม อย่าบอกนะสไปโนเก็บหมดอ่ะ โอเคจัดการเลยไป เข้าสองงี้เรียบร้อยไป นอนโอเค ตัวสุดท้ายแล้วนะแป๊บๆมีห้า ให้โอกาส โจมตีมาสี่ ยังไม่เป็นไรนะครับสไปโนเก็บหมดไป เข้าสามไป นอน โอ้ชิวจัดเลยแพ็คนี้เออ มารับ ดี เอ็น เอ ม่วงอีกห้าสิบแป๊บแป๊บถึงรอบสุดท้ายแล้วห้ารอบ รอบสุดท้ายใช้ตัว Legendary Level สี่สิบนะ เฮ้ย แต่ก็มี เลเวลอื่นจัดได้เนี่ยมันก็ยังโชว์มาให้เราจัดลงได้นะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราก็จัดนี่เลย ถึงแม้เลเวลจะไม่ตรงตามกำหนดของเขานะแต่พี่คิดว่ามันจัดลงได้ นี่ แล้วก็ แล้วก็ เอา นี่เลยแล้วกันนะครับมาเห็นไหมจัดลงได้นะครับถึงแม้เลเวลไม่ตรงตามที่มันกำหนดเนาะ โอเคเราก็ชาร์จก่อน ชนะทางอยู่แล้วด้วย เขามีสองแต้มแล้ว เปลี่ยนตัว เหลือหนึ่ง ไม่ทำอะไรเราก็ตีเลย ไปสามแต้มไม่ป้องกันด้วยอย่างนี้ยิ่งนอนเข้าไป โอเคตัวที่สองเจ้าทีเล็กเจนสอง มีสามแต้ม เปลี่ยนตัวเหลือสอง แล้ว ไม่ทำอะไรเราก็ตีเลย โอเคเข้าเต็มๆสามแต้มไปนอนอย่าบอกนะเก็บได้หมดเลยอ่ะ อ่ะทีเล็กกลับมาอีกรอบหนึ่ง มีห้า อ่ะจะว่าไงก็มาว่ามาตีมาห้าแต้มนะครับเราน่าจะนอนนะ โอเคไม่เป็นไร เจ้าราจาของเราก็จัดเลยครับ สี่แต้มไป ชิวจัดเลยแพ็คนี้แถมแจกตัวดีด้วย โอเค ก็ชนะไปนะครับ ทั้ง ห้ารอบเนาะ แพ็คแปลกๆ นี่ได้มาแล้วครับ ซอง Fright เนาะ ได้ตัวอะไร เฮ้ย ได้ตัว Legendary ระดับสอง โอ้โห ได้เจ้าอีดาโปซอรัสนะครับ นี่ ถือว่าแจกดีเลยนะเนี่ย สุ่มได้ก็โชคดีด้วย ได้ตัว Legendary ระดับสอง แต้ม เจ ดับเบิลยู อีก หกร้อยห้าสิบ นะ โอเคเลย เฮ้ย แพ็คนี้ทำเป็นเล่นไปตีง่าย แจกตัวดี เออ เข้าท่านะครับ น้องๆ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาตีก็มาตีด้วยนะ มิก็รู้สึกวันจะมีเวลาให้ประมาณ สาม วันนะ แพ็คนี้เนาะ โอเค ตอนแรกพี่ก็นึกว่ามันจะยากนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย น้องๆ ใครที่ยังไม่ตีลีกหรือตีบอสก็ไปตีด้วยนะ โอเค บ๊ายบายครับ